ย่างดุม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 เอาอะไรดิ้นลูกดิ้นดิ้น
แท่งไว้นี่ครับมันเจ็บมันดิ่น งัดตัวนี้หักกันแล้วเลยนี่ งัดหักที่นึงเลยนี่เฮ็ดไม่ได้นี่
โอ้แห้งงัวเนาะเอามันลุก
เอามันเข้ามาอิงประจำก็ได้
บ่ลุกแล้ว
เอามันลุกสัน
ย่ำลุกเนาะ ขันต่ำบัง
บ่ลุก ละมันก่อน
ลากขามันไป
ละมันก่อนมันเลยลุกก่อน
เอาบักหลาลุกลุกลุกเร็ว
มันก็มีแห้งก่อน ดันบ่ไป
ลุกเร็วเร็ว
เมื่อย
ลุกไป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  อย่าเฮ็ดคืออะไรเว้ยไปลุกย่างลุกย่างลุกเร็วเฮ็ดคืออะไรไปเร็ว
ดึงเชือกไหมครับบัดนี้ ตีงได้ก็บ่ลุกแล้วบัดนี้
โอ้ยมาหยาบเลยนี่
<laughs>
ไล่ไปมึงอยู่บอกหันมึงเอาไปไว้พุ่น
แม่มันเนี่ยแม่มันไป
เอาหลามาลุกมาลุกมาเร็ว ลุกแน่เร็ว
จับขาลากได้บ่จับขาหน้า
บ่ได้ บ่ได้
เอามาจับมา จับหางมันนี่ ดึงเข้ามานี่
อะไรมา โอ้ยนะมันก็เลยเนาะ
ขาพับแล้ว
มันฆ่าขานั่นน่ะขาพับตั้งแต่ จะบอกว่า
เมื่อบ่ลุกเลยลูกหลานนี่นะ
ไปลุก โอ้ยมาไปดอก
ไอ เอามันน่าไปเสียกมัดขานะ
<laughs>
แทงกันนะ
คืออยู่ขันมัด
มาไป
เสียกมัดขา
เออ
บ่ไป
มัน
เสือก
บ่ไป
ขาหน้าขาหลังมันไปได้
มัดขาเอาติ
ก็มัดขามันไว้คืออยู่
มันนั่นสิ เออ
เออ
บ่ให้มันลุกแลนนี้น่ะ
เออ
เอาไอ้หมาน่ะเสียกมามัดขาได้
เออ
มันนอนทีหลังหูดีเสียกมัดขาไว้บ่ให้มันลุก
มันจับได้อยู่วัดย่ำมันแท่งน่ะมันเจ็บเด้
แม่มันลุกแลน เอาเสียกมัดขาหลังขาหน้ามันไว้ซะละ
แห้งคนบ่ได้ทอแห้งมันเด้
บ่ว่า
บ่แล้ว
มันตัวใหญ่กว่าคนทั้งหลายเนาะ เอาเสียกมัดไว้เลยได้
น้อยใจไปละ ละไปละไป
ละไปบ่
ขันตึงมันบ่อยากลุกลงมา
เอาลุกลาลุกลุกลุก
อย่าเฮ็ดข้อพับไหลไหมล่ะ
เอามีทางเดียวเอาเสียกมัดขายังวะ มัดสองขาหน้าขาหลังหั่น ไปเอาเสียก
เนี่ยเสียกเจ้าเนี่ยมามัดขามันน่ะเสียกมัดเอาเสียกมาให้เราเนี่ยเออตอนนั้น
แค่มาตั้งแค่
มันเป็นจังซี่แหละแต่ได้น้อยคือกันนี่
ได้อยู่ดอก ย่ำย่ำห่อนั่นเนี่ยมันนอนเลยมันบ่สนใจมันบ่ได้นั่นเลยมันหัวมันนอน
อ้อ แต่น้อยน้ำคุ้มมัน
ฉีดยาเหมือนไอ้อย่างนั้นนะ
อันตอนไปเลี้ยงอะนะ
แต่น้ำปีเพราะนั้น รอดว่างางลงรอดนี่
โอ้เฮาสิทาใส่บือมัน น้ำมัดขามัดหยัง
ฉีดยามันบ่ได้ ผูกยากดอกฉีดยาง่วยซื้อ
เอาหมาซุ่มนี่ก็ได้
มันเห็นหูว่าแต่น้อยๆเป็นนิสัยของมันนอนปังงาง
ตุ้ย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  อย่าไปวนงัวลูกเดี๋ยวเพิ่นสิมัดขางัวแล้ว
มันอยู่น้ำข้นมันลืม
เนาะ
น่าจะได้เข้างาม
บ่อยากกล้าไปเด้ น้องบ่ขับ
สนเข้างัวหน่อยพี่น้อง งัวหน่อยก็นอนอย่างเดียวมันก็สินอนบ่บันนั่น
นั่นที่แล้วล่ะ คันมันแทงเข้าไปแล้วคันมันงัดนี่หลุดมือนี่ห่วย จักมันจะไปจังใดแล้วเหล็ก นี่ก็ง่วงอันบักนั่นนี่เฮ็ดหัก ง่วงมันยังบอกง่วงบักจัก
จะดิ้นจะตีงลูกเพื่อนเฮ็ดให้งามๆ ลูกแล้วไป
ลูกแล้ว
จับเข้าจับเข้าหัวเขาเร็ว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  จับหัวเขาเลยบาดนี้แก้ว
ลูกแล้วเพิ่นเริ่มเจ็บแล้ว
เริ่มสิเจ็บ <laughs> เริ่มรู้สึกเจ็บแล้วก็ลูกเอาเองแล้วบัดนี้
ดึงเอาไว้ หมดเลยหมดเลย
นี่ละ ขาแก้อยู่บ่
แก้โลด หรือบ่แก้บ่หรือบ่แก้บ่ให้มันติ่ง
ตามโทษบ่พอเนี่ย
มันบ่ตำดอกเขาได้มันเข้าคุ้งสอง
ได้ขี่มือสองเอามือสองเอามาให้ขี่แล้วขี่มือแรกได้กันดีแล้ววันที่หนึ่ง
สนเข้าหัวหน่อย หัวหน่อย
ดึงไว้
7 เดือนพี่น้อง7 เดือน เตรียมสนไว้ ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันสนยากมันแห้งหลาย
เนี่ยมาที่ให้พ่อตรงเข้าให้ขึ้นลง
สนตั้งแต่7 เดือนนี่แหละพี่น้อง
ลงลางน่ะ
ว่าเถิก
มันหวานนี่ ข้าวโคกใหม่
สนยากอยู่แหล้วมัน
หูนั่นบ่ แล้วอยู่ดากให้
มันเจ็บมันก็
ได้แล้ววะ
เนี่ยมันเจ้ามายืนนั่นแต่มองเสียกมองนี่เขานี่เออเจ้าบ้าจะมันทำไปมันสิย้อนเจ้ามายืนอยู่มองนี่เจ้าเอาเข้าแต่มันไปจังซี่เนี่ยมันดิ้นได้นี่เจ้ามายืนแต่อยู่มองนี่เจ้า
ย่านเนาะ
แข้งบ่ได้นี่มันขัด
มันขัด
ดึงหูมันไว้ก็ได้
เจ้ามายืนแต่นี่เอาขาเจ้ามาขังมองนี่มันจังสิอยู่นี่ มันเบียนมามันสิโง่กลับมาให้เรา
ระวังเด้อเฒ่าเอ้ยถ้ามันขามันเตะมันทั้งเพ
แข้งเข้าไปแข้งไปมันบ่แข้งนี่
อยู่ไปอีกบ่มาอีกบ่
นี่มันเจ้ามายืนอยู่มองนี่มา
เอามือข้ามเอา
เสือสิได้แต่ละตัวเนาะ
เจ้าน่ะมาเจ้าดึงได้
บ่ปลูกเราไปน้อยๆตัวสิสน
โอ้ยมันลงไปทงเหรอ
โอ้ยน่าจะสนไหนท่าน
ทนบ่ได้แล้ว มันเห็นคน
นั่น
แปลกโอ้ระวัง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 ขา ระวังขา
ม้วนไปเบิดเลย
หันเสียเขาอีกเอานี่เสียไปหันเขาอีก นี่นะหมาสุดมันวนวนวนขึ้นอย่างเนาะ
บักตุ้ย หนีแม่ จับมันสนดังนั่นน่ะบักตุ้ยนี่หมาตัวนี้
อยู่ดากเข้าไป
โอ้ยนอนลงซ้ำบัด
สินอนอีกแล้ว
นอนลงยอม ยอมแล้ว
ยังลูกยากบ้านนี้
ยอมอีกแล้ว
เอาตุ้ย
ดึงไว้มันดึงแห้งแห้งแห้ง
ดึงแล้วดึงแล้ว
แต่ขามันถีบหำกูเด้
ยอมแล้ว
เออมันเด็กลงทางนั้นแท่งทางนี้ลงรัดรถ โอ้ย